วันนี้ผัดเผ็ดหมูป่าครับ นี่พริกแกงเข้าไป ผัดสักหน่อยนึงวันนี้ มาแล้วครับกับข้าวครับ ไม่มีใบกะเพรานะไม่ต้องใส่ ใส่เท่าที่มี ใส่น้ำหอมหน่อย น้ำหอม เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มแบบ อืมเริ่มจามไปสามบ้านแปดบ้าน นี่นะ ผัดเลยครับเนี่ย ผัดให้มัน ฟุ้งเลย ผมยา เดี๋ยวก็หยดน้ำน้ำหน่อย อ๋อ <coughs> นี่แหละ มันจะสุดยอด นะครับแล้วก็เร่งไฟโอ้ เดี๋ยวเดือดอีกรอบหนึ่งปรุงเลย อย่าไปยุ่งยากมากมายง่ายๆ ปรุงก็หน่อย ไม่ต้องเยอะ นิดเดียว ผงปรุงรสแล้วก็ ชูรส ให้มันนัวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายด้วยน้ำน้ำปลาสุดท้าย ผัดแห้งๆหน่อย พอเร่งไฟ นี่ พริกใส่เข้าไป กระชาย ขูด ไฟไม่แรงนะครับไฟมันต้องแรงกว่านี้เนาะ อย่าไปผัดนานนะผัดนานแล้วก็อาจจะ เหนียวเนาะ ผัดแรงๆโอเครอผักสุกกันหน่อย ชิมดู ว่าพริกแกงมันเค็มขนาดไหนถ้าไม่เค็มพอดีโอเคแล้วก็หยอดหยอดน้ำปลานิดนึง หยอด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 พอ อืม เพิ่มความหอม เรียบร้อยครับ ผัดหมูป่า ป่ะหม่ำกัน เรียบร้อยมา หม่ำกันครับชิมกันโอ้โห